เอาวันนี้จะพามาดูแปลงมันสำปะหลังหกไร่ได้เพียงสิบตัน อย่าหาทำนะครับ ฟังไม่ผิดหกไร่ได้เพียงสิบตันเท่านั้นนะครับ พอดีเนี่ยเดินทางผ่านมาจะไปที่สวนยางพาราตัวเองนี่แหละนะครับ เห็นอ่าคนรู้จักที่เขาปลูกมันสำปะหลังในแปลงนี้นะครับหกไร่เนี่ย ก็เลยมีการสอบถามนะครับ คำตอบที่ได้ก็คือมันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ ในช่วงปีหกสี่นะครับ ปลูกในช่วงเดือนกุมภานะครับ มาถอนเดือนมกราเหมือนรอบปีนี้นะครับ เป็นการปลูกที่ปกตินี่แหละนะครับ ใช้พันธุ์หน้าขาวนะครับ ไม่รู้ว่าคือพันธุ์อะไรลองคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ แล้วก็มีการตัดท่อนพันธุ์ไม่ได้แช่ท่อนพันธุ์นะครับ แล้วก็ไถปลูกนะครับ ไถเนี่ยมีการใส่ขี้ไก่แกลบนะครับ พอใส่ขี้ไก่แกลบเสร็จยกร่องปลูกนะครับ ระยะปลูกระหว่างต้นนี่ก็คือประมาณไม่ถึงห้าสิบเซนต่อต้นนะครับ พอปลูกเสร็จนะครับ มีการงอกต้นขึ้นมาในช่วงสองเดือนเนี่ยทำรุ่นนะครับ จ้างแรงงานทำรุ่น พอหลังจากนั้นนะครับ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ฉีดพ่น ปุ๋ยทางใบก็ไม่ได้ฉีดนะครับ แล้วก็รอถอนอย่างเดียวนะ ผลผลิตที่ได้ก็คือ สิบตันกว่าๆเองนะครับ หกไร่ได้เพียงสิบตัน สรุปก็คือ หนึ่งไร่ ไม่ถึง หนึ่งจุดแปด ตันต่อไร่นะครับ ก็คือมันน้อยมากๆนะครับ พอมาปีหกห้ามีการปลูกเหมือนเดิมคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือ ในช่วงเดือนกุมภามา แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยฝนค่อนข้างดีนะครับ ฝนค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ พอปลูกเสร็จนะครับ ก็ ทำเหมือนเดิมใส่ขี้ไก่แกลบเหมือนเดิมนะครับ มีการทำรุ่นในช่วงสองเดือนนะครับ ช่วงประมาณเดือนเมษาถึงพฤษภาทำรุ่นนะครับ พอดีหญ้าขึ้นก็เลยมีการจ้างแรงงานนะครับ พอหลังจากนั้นเสร็จก็คือไม่ได้ฉีดฮอร์โมนเหมือนเดิม ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าปุ๋ยแพงนั่นเองนะครับ ผลผลิตที่ได้ก็คือเขาบอกว่าปีนี้น่าจะได้เยอะกว่านิดหน่อย เพราะว่าดูจากสภาพหัวก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายกัน ต้นเนี่ยโตพอสมควรนะครับ สามารถนำไปปลูกในรอบถัดๆไปได้ดูจากด้านหลังนะครับ ต้นมันสำปะหลังเนี่ยค่อนข้างโตกันเลยทีเดียวนะครับ น่าจะเป็นผลพลอยได้จากขี้ไก่แกลบนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะแนะนำยังไงนะครับให้ผลผลิตมันเพิ่มขึ้นโดยที่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ย เพราะว่าปุ๋ยแพงในช่วงนี้นะครับ ราคานี่ก็ค่อนข้างดีนะครับ จะทำยังไงนะครับ กรณีที่เราไม่สามารถให้ปุ๋ย เคมีได้นะครับ เราก็สามารถหา น้ำหมัก น้ำหมักอ่าที่เป็นน้ำหมักผลไม้ หรือว่าน้ำหมักจุลินทรีย์ หรือว่าพวกอ่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยพวกนี้นะครับ เราสามารถรดให้ทางดินได้นะครับ ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับดีกว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเราทำนิดนึงมันก็โอเคกว่าเราไม่ได้ใส่อะไรนะครับ แล้วก็มาฉีดพ่นกับทางใบได้เหมือนกันนะครับ ไม่สามารถให้ปุ๋ยทางดินเนี่ยก็สามารถนำพวกน้ำหมักจุลินทรีย์พวกนี้แหละนะครับเอามาฉีดพ่นทางใบได้เหมือนกันนะครับ พอฉีด พืชก็จะได้รับธาตุอาหารจากทางใบนะครับ ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำดีกว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะอ่า ก็จะเป็นวิธีการ อ่า ทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับเป็นการ อ่า แนะนำนะครับแนะนำเลยว่าเราไม่มีปุ๋ยใส่ เราอยากปลูกมันเนี่ยต้นทุนเราไม่มี เราไปหาพวกผลไม้สุกอย่างเช่นอ่ากล้วยสุกนะครับฟักทองแก่จัดนะครับ หรือว่าอ่ามะละกอสุกนะครับเราสามารถนำมาหมักโดยใช้อ่า กากน้ำตาลแล้วก็ อี เอ็ม มาหมักสักประมาณเดือนหนึ่ง นะฮะนะครับแล้วก็มีการผสมน้ำ อ่าหนึ่งส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วนแล้วก็เทลงเง่ามันสำปะหลัง หรือว่าถ้าเราจะฉีดพ่นเราใช้ประมาณสักหัวเชื้อเนี่ยใช้ประมาณ ยี่สิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับฉีดพ่นให้กับมันสำปะหลังได้นะครับ อีกกรณีหนึ่งเป็นน้ำหมักชีวภาพเหมือนกันหรือว่าจะเป็นน้ำหมัก อี เอ็ม เนี่ยเราก็สามารถลดลงทางดินได้ คุณสมบัติของเขาเนี่ยนะครับก็จะช่วยในเรื่องของอ่าบำรุงดินนะครับแล้วก็ ช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารในดินที่ตกค้างอยู่กรณีที่พืชไม่สามารถนำธาตุอาหารจากทางดินมาใช้ได้หรือว่าทางดินไม่มีปุ๋ยเราก็สามารถหาวัสดุที่เขาสามารถปลดปล่อยธาตุไนโตรเจนแล้วก็ฟอสฟอรัส อ่าโพแทสเซียมได้นะครับก็คือพวกอ่าใบไม้แห้งนะครับมาทำการหมักหรือว่า นำมาใส่ให้กับต้นพืชเนี่ยอย่างมันสำปะหลังเนี่ย หรือว่าเป็นอ่า ขี้เถ้าขี้เถ้าไม้นะครับอันนี้ก็จะเป็นธาตุโพแทสเซียมดีๆนะครับแต่ว่ามันต้องใช้ในปริมาณที่เยอะพอสมควรนะครับ ขี้เถ้าแกลบเนี่ยก็คือมีทั้งแคลเซียมมีทั้งโพแทสเซียมนะครับก็จะช่วยในเรื่องของระบบรากนะครับ ส่วนอ่าธาตุฟอสฟอรัสนะครับส่วนมากเขาจะอยู่อ่า กับพวกอ่าที่เป็น ที่เป็นอ่ากระดูกปนหรือว่าอ่า กระดูกสัตว์พวกนี้ถ้าเป็นพวกเลือดนะครับเลือดเราจะทำให้แห้งนะครับอันนี้เขาจะให้ธาตุฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนะครับ จะช่วยในเรื่องของระบบรากนะครับ นำมาหมักนะครับอันนี้เขาจะมีสูตรที่เป็นน้ำหมักต่างๆนะครับลองไป search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูเดี๋ยวถ้าผมทำคลิปเดี๋ยวจะมาทำให้ดูในช่อง YouTube นะครับของ krit waisoranit นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆนะครับ สรุปนะครับการที่เราปลูกมันสำปะหลังเราอยากได้ผลผลิตที่เยอะแต่เราไม่มีต้นทุนในการผลิต เราไม่สามารถให้ปุ๋ยเคมีให้กับมันสำปะหลังได้ เราก็ไปหาวัสดุที่สามารถ ให้ธาตุอาหารแก่พืช มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียมนะครับนำมาฉีดพ่นหรือว่าลดลงทางดินได้นะครับ ไอ้ที่เป็นในรูปอินทรีย์หรือว่าน้ำหมักชีวภาพเนี่ยกรณีที่เราใส่เยอะ ถ้าเราฉีดพ่นเนี่ยถ้ามันเกินพืชก็ยังสามารถทนต่อสภาพที่เป็น กรดอินทรีย์ได้ แต่ถ้าเป็นเคมีเนี่ยถ้ามันเกินปริมาณที่เยอะเกินไปเนี่ยพืชอาจจะเหี่ยวเฉาหรือว่าตายไปในที่สุดนะครับ อย่างเช่นกรณีที่ผมเอา อ่า อะไรเขาเรียกอ่า น้ำหมักนะครับน้ำหมักอ่า อี เอ็ม เนี่ย เขาบอกอัตราในที่สามารถนำมาฉีดพ่นให้กับพืชได้ ก็คือแนะนำอยู่ประมาณ ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นให้กับพืชได้ ถ้าเป็นพืชเล็กนะครับ ให้ได้ตามปกติ แต่ถ้าใส่เกินในปริมาณที่เยอะเกินไปมาใส่กับพืชเล็กเนี่ยอาจจะเหี่ยวเฉาหรือว่าตายได้เหมือนกัน แต่นี่ผมยังไม่เคยทดลองนะครับ แต่เป็นมันสำปะหลังผมใช้ หนึ่ง ลิตรต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นให้กับมันสำปะหลัง ฉีดไปแล้วมันสำปะหลังไม่เป็นไร แต่มันมีการสังเคราะห์แสง มันมีใบที่เขียวเข้มนะครับ ใบที่เขียวเข้มเนี่ย มีหลายคนเขาบอกว่า มันสำปะหลังขาดธาตุโพแทสเซียมนะครับ มันจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นข้าวเนี่ยจริงครับ ข้าวที่ใบเขียวเข้มเกินไปเนี่ยเขาจะไม่มีธาตุโพแทสเซียม แล้วก็รวงข้าวจะไม่มีนะครับ ส่วนมันสำปะหลัง มันสำปะหลังเนี่ยเขาจะ ใบเขียวเข้มเขาจะมีการสังเคราะห์แสงดีนะครับ มีธาตุไนโตรเจน มีธาตุแมกนีเซียม อาจจะมีธาตุโพแทสเซียมบ้างนะครับ แต่เขาจะยังไม่แสดงอาการ ถ้าเขาจะแสดงอาการก็คือในช่วง สอง เดือนขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาทำเกี่ยวกับธาตุโพแทสเซียมกับมันสำปะหลังนะครับ ว่าเขามีส่วนสำคัญช่วยในเรื่องไหนบ้างกับมันสำปะหลังนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งก็คือ หก ไร่ สิบ ตัน ปลูกมันสำปะหลังใช้เพียงขี้ไก่แกลบอย่างเดียว อ่า เป็นไปได้ครับ ก็คือมันให้น้อยมากๆ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ไม่ได้ฉีดพ่นทางใบนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากทำรุ่นอย่างเดียว แล้วก็รอถอน อย่าหาทำนะครับ ย้ำว่าอย่าว่าอย่าหาทำเออ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย